สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้แจ็คจะพามาทำซอสผัดไทยปรุงสำเร็จ ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟอ่อน ใส่น้ำมันพืชลงไป ให้เรานำหอมแดงลงมาเจียว ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ พอน้ำตาลปี๊บละลายหมดแล้วก็ให้เราปรุงรสเพิ่มด้วยซีอิ๊วขาว และเกลือป่น แล้วเราก็เคี่ยวต่อไปจนกว่าน้ำซอสของเราจะเหนียวจนเป็นที่พอใจครับ ผ่านไป 20 นาทีแล้วซอสผัดไทยของแจ็คก็เหนียวได้ที่แล้วครับ นี่ครับ ประมาณนี้จะไม่เหนียวมากครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ พอปิดแก๊สแล้วก็ให้เราใส่กระเทียมเจียวที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ แล้วคนให้เข้ากัน เขาจะไม่เหนียวข้นมากนะครับ จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาชิมดูหน่อยครับ อร่อยเข้มข้นมากๆเลยครับ เก็บรักษาไว้ในตู้